วันนี้นะคะ เราก็จะมากินอาหารนานาชาติ 5 ร้าน 5 ประเทศเลยทุกคน เผ็ดอะคำสมิดาโซนเซโยเย <laughs> ชิ้นใหญ่มาก
คุโรบุตะ
หนีห่าวเราซื้อวอซื่อหนูรี
ที่นักโชยุรวมกับมิริน
อาหารจีนก็มีอาหารญี่ปุ่นอาหารเม็กซิกัน
น้ำมันยานัง น้ำตาลเล็กน้อยทำ
อร่อยจะเย็นละ
<laughs> สอนน้องให้เป็นแบบนักรีวิวคนต่อไปนะครับหนูรีเป็นอะไรขึ้นมาก็เอาวิกให้น้องใส่จบเลย
อืมกรอบมาก
กรอบอะไรล่ะตั้งลมไปตั้งนานแล้วแกจะได้กิน
ก่อนดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม สู้1 ล้าน Subscribe นะคะ สามารถดาวน์โหลดและรับฟังเพลงหมูกระทะปะปุได้แล้วทาง JOOX Spotify Apple Music iTunes นะจ๊ะ
เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูหรี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่วง สั่งกินบ้านขี้คร้านออกไปไหน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้หนูหรี่ด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้ถึง 20,000 ไลค์หนูหรี่จะเปลี่ยนสีวิกผม หนูหรี่เพิ่งกลับมาช่วงประมาณบ่าย 2จากการไปถ่ายโฆษณา ได้เป็นนางเอกโฆษณาแล้วทุกคนโฆษณาอะไร เป็นของสคบหรือว่าสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค เวลาเราสั่งสินค้าออนไลน์สั่งอาหาร ได้มาไม่ตรงปกก็สามารถแจ้งหรือว่าฟ้องร้องร้องเรียนไปยังสคบได้ เลยต้องรอดู เดี๋ยวถ้าเกิดว่าโฆษณา on air เนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยแล้วก็จะให้ทุกคนดูกันนะคะ วันนี้ก็คือหลังจากทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ เราก็จะต้องมา มาสั่งอะไรกินกันดีกว่าตัวจริงป้าหลังจากที่ผ่านโควิดมาแล้วเสพติดการสั่งอาหารมากินที่บ้านมากกว่าการออกไปกินที่ร้านอีกทุกคนไหนใครเป็นบ้างยกมือวันนี้นะคะ เราก็จะมากินอาหารนานาชาติ 5 ร้าน 5 ประเทศเลยทุกคนก็ด้วยความที่แบบว่าช่วงนี้เนาะหลายคนก็คงจะคิดถึงแบบว่าการไปเที่ยวใช่ไหมถึงการไปเที่ยวต่างประเทศเพราะว่าไม่ได้ไปเที่ยวเลยเนี่ยหนูหรี่มี plan จะไปเที่ยวไต้หวันเกาหลีอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไปเลยนะไปเที่ยวก็ไม่เป็นไรเราก็ สัมผัสบรรยากาศซึมซับบรรยากาศผ่านอาหารแต่ละประเทศต่างๆนะถ้าจะให้แบบว่ารีวิวทั้ง 5 ร้านภายในวันนี้ แล้วก็ออกเดินทางไปร้านโน้นร้านนี้ร้านนั้นก็คือแบบว่าคงจะเสียเวลานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็แค่สั่งมากินบ้านไม่ต้องออกไปไหนด้วยแล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงที่จะติดเชื้อรัดเชื้อไรด้วยนะคะ เราก็จะสั่งผ่านแอปพลิเคชันที่หนูหรี่ใช้บ่อยมากในคลิป หลายคนก็คงจะแบบเห็นอย่างล่าสุดคลิปล่าสุดเนี่ยหนูหรี่เนี่ยก็สั่งไก่ทอดมา 5 ร้าน มากินรีวิวดูหนูหรี่ก็ใช้แอปนี้ด้วยจ้ะ Food Panda จ้า Food Panda ดาดี Food Panda ดีดา ดาดีดาดีเข้าเรื่องกันเลยนะคะ นางมีโปรเด็ดโปรใหม่เลยดูเป็นแคมเปญ Fast Food Festival เป็นเทศกาลอาหารจานด่วนลดสูงสุด 50% อ่ะขอตั้งหน่อยเข็ดมือนะคะ แป๊บหนึ่งตั้งกล้องแป๊บ เรามาดูกันว่ามีร้านไหนที่เข้าร่วมรายการบ้างเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะและร้านเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับ ย่านของแต่ละคนนะ บอกเลยว่า Food Panda เนี่ยอาหารเขาหลากหลายนะ เข้า Food Panda ก่อนเลยจ้านี่หรือชอบใช้แอป Food Panda เนี่ยเพราะว่า 1 เลยส่งฟรี 2 บริการแบบรวดเร็วทันใจว่องไวอันที่ 3 เลยก็คือควบคุมทุกพื้นที่เลยนะคะ คือไปจังหวัดไหนก็ต้องเห็น Food Panda ถือโอกาสรีวิวโปรโมชั่นแคมเปญของ Food Panda ไปด้วยเลยนะคะเผื่อใครสนใจอยากจะไปสั่งเข้าไปสั่งบ้างหนูรี survey มาเมื่อกี้ในแอปนะคะว่ามีร้านไหนมั่งหนูรีจะเลือกร้านที่ไม่เคยกินมาก่อนเลยเพื่อที่จะได้รีวิวแล้วก็ได้แปะไม่ด้วยเข้ามาแล้วนะคะนี่พอเข้ามาในแอปขึ้นเลยจ้า Fast Food Festival ว่าลดสูงสุด 50% นะคะนี่หุยเปิดมาก็เจอเลยอะพิซซ่าทุกคนพิซซ่าก็คืออาหารประจำประเทศอะไรอิตาลีได้แล้วหนึ่งประเทศทุกหลากหลายมาก เกาหลีก็มีนะจ๊ะเคียวโชนนะคะ เกาหลี1แถม1อาหารจีนก็มีทุกอย่างแบบทุกคนอาหารญี่ปุ่นนะคะ อาหารจีนอาหารญี่ปุ่นอาหารเม็กซิกันเคียวโชนนะคะ เป็นอาหารเกาหลีนะนี่เลยโปรโมชั่นอาหารจานด่วนมันก็ขึ้นมาเลยทุกคน1แถม1อาหารเทศกาลจานด่วนนะคะ Crispy Series Crispy Series นะคะ426 บาทลดเหลือ213 บาทถูกมากนางก็ใช้เลือกข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวเอาเป็นข้าวเหนียวละกันนะคะซอส dip ก็คือพวกซอสที่จะเพิ่มเอาซอส dip เอาเครื่องเคียงเป็นอะไรหัวไชเท้าดองหรือผักดองอ่ะโนซีชอบกินหัวไชเท้าดองนะคะก็ข้อมูลหมายเหตุเพิ่มเติมได้นะคะ ว่าเราต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าไม่เคยกินนะยังไม่เคยกินร้านนี้ก็เลยยังไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ก็เอาประมาณแค่นี้ก่อนแล้วก็เพิ่มลงไปในตะกร้าเลยค่ะ คือปกติแล้ว Food Panda เนี่ยนางจะมีแบบว่าโค้ดส่วนลดมาแจกเยอะมากเพราะฉะนั้นต้องโหลดแอป Food Panda ไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีแอป Food Panda โหลดไว้นางก็จะแจกโค้ดส่วนลดแจกบ่อยมากรถรวมนางก็จะบอกรถรวมทั้งหมดมานะคะใส่รายละเอียดการจัดส่งทุกสิ่งทุกอย่างไว้นะคะเสร็จแล้วเขาก็จะมีที่ให้ใส่โค้ดส่วนลดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีโค้ดส่วนลดหรือว่าเอาโค้ดส่วนลดจากในแคปชั่นหนูรีไปก็ได้นะคะ ไปลองใช้ดูนะคะ เสร็จแล้วก็ดำเนินการต่อเลยเวลาสั่งนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็ชำระผ่านบัตรหรือเงินสดเลยได้หมดเลยเสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อเลยค่ะ นี่อ่ะ ร้านนี้35 นาทีนะคะ น้องนัดมาแล้วจ้าคุ้นไหมวันนั้นที่ไปกินส้มตำปากจัดนี่ สวัสดีค่ะ พิซซ่ามาเซล่าว่าอย่างนี้ไหมไม่รู้นะลด 20% ทุกคนนะนางก็จะมีหลายหน้าให้เราเลือกนะ หน้าไหนดีอะคาบาเลียน360 บาทจาก450 บาทนะใส่ตะกร้าไปเลย อ่ะฉันใส่ไปกี่ตะกร้าฉันใส่ไป4อันแล้วไม่ใช่เอาออกนะทุกคนเวลาเราสั่งไปเยอะเนี่ยเราก็ลบออกตรงนี้นี่ลบลบลบอีกสักเมนูหนึ่งนะคะ จะมีแบบว่าเป็นเซตถ้าเกิดเราอยู่หลายคนแบบเยอะมากก็คือเนี่ย1,190 บาทได้มาเซตปาร์ตี้4ถาดทุกคนเยอะมาก อาหารจีนดูซิมีอะไรบ้างอาหารจีนค่ะนี่ร้านนี้โปรโมชั่นอาหารจานด่วนของนางที่มีตอนนี้นะคะจะเป็นพวกซาลาเปาไส้หมูแดงต่างๆ แล้วก็เอาเป็นไส้ครีมหนึ่งละกันมาดูหุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะเมื่อกี้เราสั่งข้าวไปในอาหารเม็กซิกันนะคะ ขอสั่งคะน้าน้ำมันหอยมากินอาหารจีนนี่เป็นอะไรที่เราคุ้นเคยนะคล้ายๆอาหารไทย เนื้อปูผัดเต้าหู้ไข่อ่ะ หนึ่ง จัดไปที่เห็นเว็บๆอ่ะนี่อาหารเม็กซิกันทุกคนไม่เคยกินเลยในชีวิตนี้เคยกินอาหารเม็กซิกันไหมนัท
ไม่เคย
<laughs> อ่างลด 50% ด้วยอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นข้าวเสิร์ฟพร้อมกับ chocolate chip cookie 2หมูฉีกละกันอะไรให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะข้าวกล้อง เลือกซอสอีกลองดูสักซอสหนึ่ง curry hot sauce อะเพิ่มลงไปในตะกร้าเลยอ่ะลองดูไม่เคยกินไม่เป็นทุกคนของคาวเยอะมากแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะสั่งไปพวกเครื่องดื่มบ้างอะไรบ้างนะคะก็จะเป็นแบบเครื่องดื่มญี่ปุ่นมีชาเขียวด้วยร้านฟูกุมัทฉะนะคะ1แถม1ซื้อโฮเซกิมัทฉะ1แก้วแถมฟรี black milk tea 1แก้ว85 บาทเองนัดเอาอะไรมีไมโลภูเขาไฟ brown sugar
เอาไมโลอ่ะ
ไมโลโอเคไมโลภูเขาไฟเรียบร้อยค่ะทุกคนเดี๋ยวรออาหารมาก้อนไข่เลยค่ะไก่ทอดนะคะนี่เคียวโชนนะคะจะลองกินดูกันค่ะว่าเป็นไงบ้างปกติกินแต่บอนชอนไงร้านนี้ไม่เคยกินเลยนะนี่ นะก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะทอด อันนี้เป็นเอ็นไก่ทอดนะคะแล้วก็มากับข้าวเหนียวดูดิปั้นข้าวเหนียวใส่แบบถุงกระดาษมาทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วก็ข้างในก็คือเป็นถุงข้าวเหนียวแบบร้านส้มตำข้างทางเหมือนกันนะคะถ้าเกิดมาแค่เนี้ยก็คือดูเป็น5 บาทแต่พอห่อกระดาษนี้ปุ๊บอะ300ก็ขายได้ <laughs> มีโลโก้ด้วยเห็นไหมแล้วก็ใช้เท้าต่างๆนะคะแล้วก็เป็นพวกแบบซอสนะคะมาแล้วนะคะอันนี้เป็นพิซซ่าใช่ไหม พิซซ่ามาแล้วเดี๋ยวจ่ายตังก่อนนี่มองหน้าแล้วไม่จ่ายตังค์สักทีโอเคมาซิล่ามาซิเลียอ่านถูกอ่านผิดไม่รู้แล้วน่ากินมาก นี่ แล้วทุกวันนี้โรงเรียนก็คือปิดเลยเหรอ
ปิดเลย
ปิดเลยแล้วเปิดเมื่อไหร่
วันที่1
ขอให้ได้เรียนนะ <laughs> นี่นะคะอาหารเม็กซิกันของเราก็มาแล้วร้านโบริโต้นะคะอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะนี่อะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้สั่งมาไม่เคยกินแต่เดี๋ยวจะลองกินกันนะคะพร้อมกับคุกกี้นะคะ มาค่ะทุกคนเรามาเริ่มจากประเทศแรกกันก่อนนะคะคัมซามิดาโซนเซโยเด <laughs> ประเทศเกาหลีครับ เผ็ดอ่ะ หนังมันจัดมา ภาษาเกาหลีอร่อยคืออะไรทุกคนมาซิโซโยถ้าเป็นเกาหลีใต้ก็มาชิโซโย <laughs> ซอสนางจะมีความเผ็ดมาก หรือว่ารสชาติร้านเนี้ยเผ็ดกว่าบอนชอน ลองดู
หวานมากน้ำผึ้งเนี่ยถ้าใครชอบหวานเนี่ยสั่งมาเลย เป็นพิซซ่านะคะนี่เมื่อกี้นัดบอกว่าใบกะเพราใช่ไหม <laughs> ชิ้นใหญ่มาก คือไม่ค่อยถนัดกินอะไรแบบนี้แต่ว่าต้องลองอ่ะ หนึบหนึบ รสชาติดีเลย เปรี้ยวมันๆอ่ะทุกคน มันทุกคนอันนี้อะไรกุนเชียงหรือเปล่าเหมือนกุนเชียงเลยถ้าเกิดใครไม่รู้จักมันคือ
เปปเปอโรนี่ปะ
เด้งๆอะไรนะ
เปปเปอโรนี่
เปปเปอโรนี่
น่าจะใช่นะ
ลองชิมแค่เปปเปอโรนี่ดูนะคะ มันเปรี้ยวๆ
มันเป็น homemade ปะ
ข้าวเหนียวพิซซ่า <laughs> มันเปรี้ยวๆเนาะ เข้าเนาะ อร่อย เผ็ดๆเนี่ย รสเผ็ดๆอย่างเงี้ย ไปญี่ปุ่นก่อนไปกินชาญี่ปุ่นหน่อยจากร้านฟูกุมัชชะนะคะเขาเขียนเลยว่าเป็นแบบพวกวัตถุดิบต่างๆคือนำเข้าจากญี่ปุ่นเลย ได้แรงคอได้แรงคอในภาษาญี่ปุ่นก็คืออิเซริไต <laughs> ชาเขียวแรงมากชาเขียวหนักมากแล้วก็มันมีความแบบมันๆของนมอะไรอย่างเงี้ยสดชื่นก็มาประเทศใกล้ๆกันจีนอยู่ในเซตเมนูจานด่วนของ Food Panda นะคะนี่แล้วก็จะได้โค้กมาด้วยหนึ่งกับจากร้านชื่อร้านอะไรไทยเหอส่วนมาถึงจีนเราก็ต้องหนีห่าวเราซื้อวอซื่อหนูรี <laughs> ถูกไหมอ๋อคือสองคนนี้ได้เรียนจีนก็แอบฟังเขามา หมูแดงเข้มข้นมากภาษาจีนคำว่าอร่อยคืออะไรอ่ะ
หาวชื่อ
ห่าวชื่อห่าวชื่อมากๆคะน้าผัดน้ำมันหอย คะน้าคือกรอบมาก เดี๋ยวซ้ำลองโหลดแอป Food Panda มาสั่งอาหารดูนะคะบอกเลยว่าโปรโมชั่นเขาเยอะมากจริงๆและช่วงนี้เลยอาหารจานด่วนนะคะลดสูงสุด 50% นะคะโปรนี้เนื้อปูผัดเต้าหู้ไข่มา อร่อย เต้าหู้นุ่มมากเนื้อปูคือแบบหวานมาก มาถึงอาหารเม็กซิกันนี่เป็นเซตข้าวนะคะมาคู่กับน้ำทุกคน ไม่เคยกินจริงๆอันเนี้ยมันจะเป็นยังไงก็มันเหมือนเป็นข้าวแล้วก็มีหมูฉีกข้าวโพดนะคะอันนี้หนูรีอาจจะติ๊กเองนะแล้วก็เป็นข้าวข้างในนี่เป็นเซตข้าวหน้าเนื้อเราสามารถเลือกเนื้อสัตว์ได้นะคะอันนี้เป็นเนื้อไก่เต้าหู้เนื้อแล้วก็หมูฉีกหนูรีสั่งเป็นหมูฉีกมาไม่เคยกินเลยเนี่ยครั้งแรกเลยอ่ะมันคล้ายๆข้าวผัด อร่อย กินได้สบายมากคล้ายๆขาหมูอ่ะที่เอามาฉีกอ่ะแต่ว่าทำแบบแห้งๆอ่ะแล้วก็ข้าวโพดก็คือข้าวโพดเลยทุกคน พ่อเป็นเม็กซิโก แม่เป็นจีนได้กันเป็นหนูหรี่นะคะมา เลิศมาก อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ คุกกี้ หวานมันอร่อยกรุบกรอบ เดี๋ยวขอตัวกินต่อแล้วก็ให้น้องๆมานั่งกินกันต่อนะคะโดยสรุปแล้วทุกคนเป็นอาหารหลายหลายหลายอย่างหลายเมนูไม่เคยกินนะโดยเฉพาะแบบพวกอาหารเม็กซิโกอาหารเม็กซิโกเปิดใจกินแล้วโอ้มันก็ไม่ได้แย่มันก็กินได้แต่เราแค่ไม่ชินแต่ว่าที่ถูกปากมากที่สุดก็คือน่าจะเป็นอาหารเกาหลีอาหารจีนใน foodpanda เนี่ยมีอาหารหลากหลายมากทุกคนก็ช่วงนี้เนี่ยอย่างที่บอกเลยมีโปรโมชั่นชื่อว่าเทศกาลอาหารจานด่วน Fast Food Festival ทุกคนหรือว่าใครยังไม่เคยใช้ foodpanda นะคะอยากให้ลองมาโหลดใช้กันดูนะคะบอกเลยว่าแอปนี้เนี่ยมีอาหารมากมายหลายอย่างหลายประเภทมีร้านอาหารใกล้บ้านคุณแล้วก็ร้านอาหารดังๆเยอะแยะมากมายครอบคลุมหลายจังหวัดทั่วประเทศเลยเวลาเราโหลดแอปมาแล้วนางก็จะชอบมีแจกแบบโค้ดส่วนลดต่างๆเพื่อเป็นส่วนลดในการซื้ออาหารที่สำคัญเลยวันนี้หนูหรี่ก็มีโค้ดส่วนลดมาแจกทุกคนด้วยนะคะเดี๋ยวรอดูในใต้คอมเมนต์หรือว่าใต้ description ของคลิปนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามหนูหรี่ด้วยนะคะติดตามได้ทุกช่องทางเลยค่ะส่วนนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอตัวกินต่อจ้าริรินูริฟูดแพนด้าดีดูฟูดแพนดูดีดาอะดาดีดาดีดาอันนี้ไส้หมูแดง
อร่อย แต่จะเย็นละ
เข้ม <laughs> น้องปองเกาหลีจ้า
อืมกรอบมาก
กรอบอะไรล่ะตั้งลมไปตั้งนานแล้วแกจะได้กิน
เฮ้ยแต่มันยังกรอบอยู่เลย
จริงเหรอ
จริงหนังกรอบ
เออจริงๆด้วยทุกคนยังกรอบอยู่เลยอ่ะ มิวหีตุยอะไรชื่อเราไปอ่ะ ที่สุดบอกเลยอันเนี้ยที่สุด
อืม อร่อย
สอนน้องให้เป็นแบบนักรีวิวคนต่อไปนะคะ เผื่อวันไหนแบบ หนูหรี่เป็นอะไรขึ้นมาก็เอาวิกให้น้องใส่จบเลยได้เลยหนูหรี่เจน2